เลิกงานแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่บ้านเนาะนะคะเพิ่งทานอาหารเสร็จเนาะนะคะดื่มแก้ปวดแก้เมื่อยนิดนึง <laughs> เนาะนะคะก็คุณตาซื้อมาให้เนาะนะคะแก้ปวดแก้เมื่อยพี่น้องนะคะแค่แก้วเดียวพอเด้พี่น้องได้รับสบายสบายนะคะก็อาบน้ำอะไรตากผ้าซักผ้าตากเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะคะตอนนี้ก็เพิ่งกินว่ากินข้าวไม่ได้กินข้าวพี่น้องกินตำแตงบดายบดายเนี่ยนะคะตำแตงก็ไข่ไข่ไก่ต้มไข่ต้มสองใบพี่น้องไม่ได้กินข้าว กินไข่ต้มกับตำแตงนะโอ้ยพูดน้ำลายแตก เพิ่งกินไปมาแมบเนาะเนี่ยค่ะเนาะชีวิตแม่บ้านนะคะ ตื่นเช้ามากาแฟขนมปังนะคะบางทีก็กาแฟเปล่าๆนะคะบ่ได้ทานขนมปังนะคะเสร็จแล้วก็เตรียมตัวไปทำงานเนาะนะคะทำงานก็วันนี้พักเบรกแต่ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายนะคะพี่น้องไม่ได้ถ่ายนะคะพักเบรกสามสิบนาทีนะคะหายใจเข้าหายใจออกมันก็หมดแล้วสามสิบนาทีเดี๋ยวนี้นะเวลาไวไว <laughs> นะแต่ก็ดีนะ เวลาหมดไวก็ดีนะพี่น้อง เพราะว่าอะไรเดี๋ยวก็เงินเดือนออก <laughs> นี่แหละค่ะเนาะนะคะชีวิตแม่บ้านต่างแดนค่ะพี่น้องนะคะเช้ามาดื่มกาแฟไปทำงานกลับมาก็มาอยู่ห้องแค่นี้พี่น้องนะคะไม่ได้ไปไหนมาไหนเนาะนะคะนอกจากวันหยุดก็ถ้าบ่เมื่อยบ่ล้าเกินไปก็จะไปเดินออกกำลังกายสักนิดหน่อยนะแล้วกลางคืนได้หลับสบายอะนะเนาะอ่านี่แหละค่ะเนาะมามาตามติดชีวิตยายปาดูเนาะนะคะแม่บ้านในแต่ละวันเนาะนะคะในการทำงานนะบางวันก็เหนื่อยล้านะคะช่วงนี้บ่ได้เหนื่อยล้าอาทิตย์นี้บ่มีงานแต่งนะคะก็เลยบ่ล้า <laughs> เนาะ